เป็นบุญน้ำหลวงปู่วันนี้ผม
พุทธจิต คือสุญญตา
มาถวายข้าวกล้อง
คารวะในทุกสถานเบื้องบน
ข้าวที่พี่ออส สีไว้นะครับ
โปรดประทาน
แล้วก็เลยถือโอกาสพาพี่ออสขึ้นมาดู
คำสอนให้ พิจารณา
หลวงปู่พญาครุฑ แล้วก็
จิตตรง
พญาครุฑ
คือพุทธะ
รองบัลลังก์ให้กับพระพุทธองค์นะครับ
เลิกลดลาสิ่งปรารถนา มุ่งตรงดังสายฟ้าเป็นปัญญาสว่างพลัน
มีพญานาคแล้วก็แม่ธรณีด้วย สมัยปี ผมมาฝึกกรรมฐานใหม่ๆตั้งแต่โน้นครับ 30 กว่าปีที่แล้วก็เคยขึ้นมาอยู่
พุทธจิต คือสุญญตาตั้งศรัทธาให้คงมั่น
อันนี้ก็พี่ออสผัดบ่เคยมาอันนี้ก็เลยถือโอกาสดีใจ
ปัญญาตามติดพลัน
ว่ากันว่าพญาครุฑ
สุญญตาคือปล่อยวาง
ได้มองไปที่เมืองสกลนคร
ปัญญาสร้างสุญญตา
เมืองสกลนครก็คือเมืองหนองหานหลวงนี่
ล้างกิเล สขุดถากทาง
ปู่พญาครุฑเลี้ยวจ้องมองรักษาอยู่ตลอด
ปล่อยวางเถิดปล่อยวาง
อันนี้คือเมืองสกลนครมองเห็นหนองหานหลวงใหญ่กว้างมาก
สุญญตาบังเกิดพลัน
กลางคืนหรือช่วงที่เปิดไฟก็จะเห็นชัดให้ดูใน หน้าเฟซของท่านพระอาจารย์มรกตนะท่านเอารูปลงไว้อยู่
พุทธจิต คือพุทธาคารวะในทุกสถานเบื้องบน โปรดประทานคำสอนให้พิจารณา จิตตรง คือพุทธะ เลิกลดลาสิ่งปรารถนา มุ่งตรง ดังสายฟ้าเป็นปัญญาสว่างพลัน พุทธจิต คือสุญญตาตั้งศรัทธาให้คงมั่น ปัญญาตามติดพลันสุญญตาคือปล่อยวาง ปัญญาสร้างสุญญตาล้างกิเลสขุดถากทางปล่อยวางเถิดปล่อยวางสุญญตาบังเกิดพลัน ปล่อยวางเถิดปล่อยวางสุญญตาบังเกิดพลัน